พอดีหลวงพ่อออกพรรษาเสร็จแล้วท่านอยากไปภาวนาไงมาชวนบางเณรไปภาวนาด้วยกันไหมบอกโอ้ยังก็ ภาวนาอยู่แล้วนะ ผมพ่อไปครับก็เตรียมกบเตรียมบาตร ก็เลยได้ไปอยู่ข้ามตะลองกวางไปภาวนาที่นู่นเป็นเณรตอนนั้นน่ะ ก็จะพูดให้เป็นคติ เตือนใจก็ไม่ได้มาโอ้มาอวดก็ไปภาวนาภาวนาดีนะที่นั่นจิตมันสงบดีมันภาวนา ก็ภาวนามาหลายวันแล้วล่ะ มีวันนั้นน่ะก็เลยนั่งภาวนา เวทนามันขึ้นมากอยู่ในถ้ำนั่งภาวนา เอ๊ะเราก็เคยภาวนามาแล้วก็สู้วันนี้ขอสู้สักวันนะวะ ตายก็ตายก็นั่นแหละนั่งภาวนาสู้กันอยู่นะสู้กับเวทนาสู้จนนู่นน่ะอาจารย์ว่าเก็บตีหนึ่งตีสองเลยนะหลังจากนั้นก็ออกจากการภาวนา แผ่เมตตาเสร็จแล้ว ก็เลยอ่ะพักอันนี้มันเป็นความฝันนะเป็นความฝันอ่านเล่าให้ฟังเขามาหาโยมมาจังหัน มีโยมมาจังหันมีผู้ชายคนนึงผู้หญิงเป็น10นั่นแหละ ผู้หญิงอยู่ราวๆอายุประมาณสัก30-35นี่แหละ เขามาจังหันเห็นผู้ชายคนนึงมาจังหันบอกว่าเณรมาจังหันเอ้ามาจังหันยังไงทำไมไม่ถวายหลวงพ่อบอกว่าเณรหลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อก็ท่านไปรับนิมนต์ผมอยากถวายครูบาเณรนี่แหละ พอดีอาจารย์ในความฝันมันก็มีอยู่3 องค์ ก็เลยเอาถวายครูบาเณรถวายก็ขาย ก็เลยเปิดมาปินโตเป็นป่า เอาข้าวใส่ก่อน ข้าวเขานี่ความรู้สึกในฝันนะไปก็เอาข้าวมาข้าวนี่หอมมาก เปิดขึ้นนี่ข้าว ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เปิดเป็นปลาเปิดเป็นตัวอีกก็เป็นปลาอีก3 ตัว เรามี3 องค์อาจารย์ก็เอาตัวนึงใส่ในบาตร รู้สึกในสวรรค์มันฉันข้าวเขามันหอมมันอร่อยมากนี่ทำไมข้าวเขามันอร่อยจังทำไมไม่เหมือนข้าวใน ของเราทำไมมันอร่อยมันหวานยังไงไม่รู้ ฉันเสร็จแล้วก็เลย เราก็เน้นผมขอศีลครูบาเณรหน่อย ผมมาอยู่นี่นานแล้วผมไม่ได้รับศีลเอ้า โยมมานี่ผมมาอยู่นี่นานแล้วไม่ได้รับศีลนี่ครูบาเณรจะรับศีลอะไรอ่ะ บอกรับศีลห้าเอ๊ะอาจารย์ก็เพิ่งบวชงั้น ตั้งแต่บวชมาก็ไม่เคยให้ศีลใครมันจะให้ได้อะไรหมดเนาะไม่เป็นไรพ่อเณรยังไงถ้าผิดผมก็จะบอก เขาว่าอย่างนี้นะถ้าผิดผมก็จะบอกผมให้ครูบาเณรเป็นสักขีพยานอย่างนี้นะเอางั้นเอาแต่ไม่รู้นะมันให้ศีลยังไงไม่รู้ยังงงเหมือนกันตั้งแต่บวชมาก็ไม่เคยให้ศีลใครนะให้ศีลจะจบม้วนศีลเรียบร้อยเลยทีนี้อาจารย์คือมันแปลกตรงนี้ว่าอาจารย์แปลกใจมากจนสะดุ้งจนแปลกใจว่าเอ๊ะ ผู้หญิงมา10 กว่าคนนั่นน่ะ ตอนไม่รับศีลน่ะหน้าตาเป็นอีกอย่างหนึ่งพอรับศีลไปเนี่ยโอ้โหผู้หญิงสวยมาก เปล่งปลั่งรัศมีผู้หญิงนั่นน่ะ หน้าเขานี่อิ่มเอิบเป็นหน้ารูปไข่อิ่มเอิบสวยมองมีรัศมีในตัวมันแพรวพราวหน้าเขาอ่ะมันแพรวพราว ที่อาจารย์พูดนี่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ปฏิพัทธ์เขานะ คือชื่นชมเขาว่าเขามีศีลปั๊บก็เลยนึกชื่นชมว่าขนาดศีลห้ายังขนาดนี้ ถ้าศีลแปดจะขนาดไหน มันงามด้วยศีลไงทีนี้ก็เลยเขาบอก คุณเณรครับผมขอนิมนต์คุณเณรไปเยี่ยมบ้านผมได้ไหมก็เลยบอกว่าเอ้าไปก็ไปด้วยอาจารย์ว่า ทีนี้อาจารย์ก็เลยพูดกับเขาบอกว่าเออเอาองค์นั้นไปด้วยได้ไหม โอ้ไม่ได้ไม่ได้คุณเณรองค์นั้นไปเลยไปแล้วกลับมาไม่ได้เอ้าแล้วอาตมาไปได้คุณเณรไปได้ครับ แต่องค์นั้นนี่ไปแล้วไม่ได้กลับนะคุณเณร เหรอ อย่างนั้นอาตมาไปก็จะได้กลับไหมล่ะได้ครับถ้าคุณเณรไปได้กลับนี่แต่องค์นั้นไปไม่ได้กลับเอางั้นไปก็ไปความรู้สึกเห็นไหมพอไปก็ไปมันพึบลงไปข้างล่างเลย ย้ำนะคือความฝัน พึบลงไปข้างล่างเลย อาจารย์จะว่าเดินก็ไม่ใช่ จะว่าเดินไปกับพื้นก็ไม่ใช่จะว่า มันจะว่าเหาะไปมันเดินออกจากพื้นประมาณศอกนึงมันลอยไปเรื่อยเดินไปเรื่อย โอ้พันเมืองเขาเนี่ยคน โอ้มาหือมาอาจารย์ว่าในกรุงเทพที่เขาเดินฝักใฝ่นะยังน้อยกว่าเขาอีกนะ เดินโอ้โหใส่เสื้อขาวใส่กางเกงดำผู้หญิงก็ใส่กระโปรงดำแต่ว่าเสื้อเขาเสื้อขาว อาจารย์มองอุ้ยทำไมคนเยอะจริงๆทีนี้อาจารย์เดินไปกับเขาแล้วเขาก็เดินตามหลังอาจารย์ อาจารย์ก็เดินไปเรื่อยแล้วเขาก็เห็นพระนี่เขาจะเคารพมากโยม พอพระเดินมาอาจารย์เดินไปเนี่ยเขาจะยืนปุ๊บให้ความเคารพคือมองด้วยความเคารพ พอผ่านปุ๊บเขาก็ถึงจะเดิน เขาให้ความเคารพพระเณรนะจะไปเรื่อยนานโอ้โหบ้านเมืองเขาสวยงามมาก พิจิตรพิสดารจริง อาจารย์ว่า วัดบวรหรือวัดพระแก้วมันสวยงามและยิบยับนะแต่เป็นเมืองเขามันโอ้ยถนนนี่เหมือนลาดยางเลย เอาสุดลูกหูลูกตาคนเยอะจริงๆเฮ้ยคนทำไมมันเยอะจัง เดินไปเรื่อยก็ไปถึงบ้านเขา อาจารย์ไปเห็นบ้านเขาเอ๊ะนี่มันไม่ใช่บ้านเหมือนวังเพราะมัน กำแพงเขามันเป็นแก้วเป็นจิตพิสดารมาก เขาบอกเอ๊ะนี่กูเนนบ้านผมเอ้า บ้านโยมเหรอเนี่ยไม่ใช่วังเหรอ บอกใช่ใช่กูเนนวังเฮ้ยเอ้าโยมเป็นวังก็แสดงว่าโยมเป็นกษัตริย์เป็นเจ้าเมืองเนี่ยใช่ครูเนนผมเป็นกษัตริย์เป็นเจ้าเมืองโอ้โยมก็ไม่บอกอาตมาเนาะไม่บอกเงิน เขาก็พูดมาเอ้าครูเนนก็ไม่ถามผมอาจารย์เราก็นึกเราก็โง่เราไม่ได้ถาม <laughs> ขนาดนึกในใจนะเอ๊ะเราก็โง่เราไม่ได้ถามเขาก่อนทีนี้ก็ ครูเนนนี่มันเข้าไปหน่อยอาจารย์ก็นึกใจโอ้ยเป็นพระเป็นเณรจะเข้าไปในวังเนี่ยมันไม่เหมาะไม่ควรนะ คนนี้นี่มันเป็นสิริมงคลหน่อยไปเหยียบหน่อยนึงก็ยังดี เอาไปก็ไปวะคือพูดกันเนี่ยไม่ใช่พูดเป็นภาษาเงี้ย เหมือนพูดภาษาใจ คืออาจารย์ ส่งใจไปไงก็มันเป็นคำพูดออกมาเลย อาจารย์พอเราคิดปั๊บเหมือนกับส่งภาษาใจไง ภาษาใจกับภาษาพูดมันเหมือนกันเลยส่งปุ๊บเขาก็ตอบมาปั๊บเลย เอาไปก็ไปนะประตูเขาเปิดแอ๊ขึ้นมา อาจารย์เลยเข้าไปเหยียบให้เขา ไปเหยียบ จะเข้าไปไกลก็เลยบอกว่านี่นะมหาวิทย์ อาตมาว่าจะเข้าไปไกลไม่ได้ครับมันไม่ดีไม่สมมณสารูปอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร แกเป็นกษัตริย์นะโอ้โหแกรูปงามจริงๆนะตัวใหญ่ รูปสวยงาม คนก็น่าจะอายุประมาณอาจารย์สักน่าจะอายุ50นี่แหละยังไม่ถึง60หรอก ตัวใหญ่ร่างมลุ่มสง่าราศีมาก คนรูปร่างใหญ่แล้วมีกล้ามคล้ายๆผสมส่วนเป็นรูปหล่อด้วยสง่าราศีโอ้มองโอ้โหเป็นคนมีอำนาจ เป็นกษัตริย์ อาจารย์ว่ากลับเลยเนาะอาจารย์ก็บอก ครับผมเน้นกลับก็กลับพอกลับปั๊บก็มาเลย ทีนี้อาจารย์พอกลับปั๊บมันฝันไง สะดุ้งตื่นขึ้นโอ้โหสายแล้วสายแล้วไปบาตรหลวงพ่อก่อนก็วิ่งไปเลย วิ่งไปที่ไปเอาบาตรหน้าก็ยังไม่ล้างเลยนะเป็นเณรออกจากโกฏแล้วก็ไปเลยมันเพราะมันสายไงตื่นขึ้นมาสายแล้วไปดูบาตรหลวงพ่อเอ๊ะบาตรหลวงพ่อก็ไม่มีสงสัยหลวงพ่อมาเรียกอาจารย์แต่ว่ามันนอนหลับลึกไง บาตรหลวงพ่อก็ไม่มีออกไปไหนหลวงพ่อไปไหน พอไปเห็นบาตรไม่มีนึกถึงเขาบอกว่าหลวงพ่อไปฉันข้างนอกไอ้ที่ฝันนั่นแหละ มันจะจริงของเขาว่าหรือเปล่า วิ่งเข้ามาเรียกเพื่อนเณรตรงนั้นเณรนั้นโกนสอดอยู่ว้ายตื่นตื่น อาจารย์บอกตื่นตื่นแจ้งจนหูตาสว่างแล้วยังหมดโกนสอดอยู่นี่ก็เลยไปเอิ้นมู ที่ไปออกไปเอาบาตรอะไรไปศาลาไปก็ไปศาลาก็ไม่มีพระเลย ก็มีเณรอีกองค์นึงอยู่นั่น ก็เลยไปบิณฑบาต3 องค์ด้วยกันอย่างนี้ บิณฑบาตในหมู่บ้านก็เราอยู่3 องค์นั่นแหละ ไปบิณฑบาตก็กลับมา ก็นั่งอยู่ จัดข้าวหาเนี้ยแหละใกล้จะฉันแล้วล่ะ ก็มีรถคันนึงวิ่งมา เป็นรถเบนซ์สีไข่ ถ้าสมัยทุกวันนี้ก็เป็นคงเบนซ์500อ่ะสมัยนั้นไม่มีหรอกยอมพี่กำแพงเพชรเมื่อ ปี2526อ่ะ อาจารย์มาอยู่บ้านตาดปี27รถเบนซ์แบบนั้นไม่เคยเห็นเลย อันนี้พูดให้เป็นคติตัวอย่างไม่ใช่มาโอ้มาอวดนะ สักพักรถมาจอดปั๊บ พูดเป็นภาษาไทยวันเนนวันเนนอย่าเพิ่งสัน ออกมาเอ๊ะ ลงจากรถมากำลังจะฉันนี่นะ มันเฮ้ยมันเหมือนผู้ชายเมื่อคืนนี่หว่าแล้วผู้หญิงมันก็สวยมากใส่ชุดไทยก็อาจารย์ก็เปิดเป็นโต โอ้โหเอ๊ะมันทำไมเหมือนเมื่อคืนใส่ในบาตรเอาข้าวใส่ในบาตรก็ส่งให้เณรต่อ เห็นผู้หญิงสวยมากใส่ชุดผ้าไทยใส่ซิ่นไทย อาจารย์เห็นผู้หญิงโอ้โหสวยจริงๆผู้หญิงนะด้วยความที่ว่าอาจารย์ก็ไม่ใช่ปฏิพัฒน์นะ ด้วยความชื่นชมแกเหมือนผู้หญิงเมื่อคืนนี่ทำไมมันสวยจังมีรัศมีในตัว ก็ดู อาจารย์ก็นึกในใจว่าเอ๊ะ เหมือนผู้ชายเมื่อคืนนี่นึกในใจอยู่ด้วยแกก็ยิ้มยิ้มมุมปาก ทีนี้ก็เลยถามไอ้โยมมาจากไหนเนี่ย ครูบาเนนผมอยู่แถวๆนี้แหละครับผมจะรีบกลับนะครูบาเนนนะเพราะผมจะรีบกลับเอ้าจะรีบกลับครับครับครูบาเนนผมมีธุระแล้วโยมมาจากไหนผมอยู่แถวๆนี้แหละครับครูบาเนนเอ๊ะมันอยู่แถวๆนี้มันหมายความว่า แล้วรถมันรถสมัยนั้นรถเบนซ์น่ะคันเบิ่มสีไข่สีทองอ่ะ มันเราสักพักก็ขับปื้นไปอาจารย์ก็ฉัน ก็ไม่เคยได้เล่าให้ฟังนะให้หมู่เพื่อนฟังอาจารย์กินฉันข้าวเขามันหอมอร่อยมาก ต้องหวานจริง เขาก็ยิ้มแล้วโอเนนครับ ผมมีธุระด่วน ผมจะรีบกลับนะโอเนนจะถามอะไรหน่อยก็ไม่กล้าถามนะก็เลยถามว่าโยมมาจากไหนเนี่ยผมอยู่แถวๆนี้แหละครับโอเนน แต่จะว่าเขาโกหกก็ไม่ใช่เลยเขาอยู่แถวๆนี้แหละครับเขาอยู่หานกระต่ายก็ไม่ใช่ตอนนั้นอยู่หานกระต่ายเขาตะลงกวางมันขึ้นหานกระต่าย
ลงไอ้ของไอ้ที่มันถวายอะไรเนี่ย
ทอด
เป็นปลาเหมือนเดิม
ครับเป็นข้าวเป็นปลาครับผม
เป็นปลาเหมือนในฝันไหม
เมื่อในฝันเป๊ะเลย
แล้วมันหายไปยังไงเนี่ย
โอ้อร่อยมากมา
แล้วมันหายไปยังไงขับรถหายไปเลยเลย
ครับขับรถเสียงปื้นไปเลยก็หายไปเลยแต่ไม่รู้มันหายไปหายใจเราได้ยินเสียงรถไงเราก็นั่งฉันไงเราไม่ได้ตามดูใช่ไหม หลังรถไป ผมก็ไม่ได้ถามเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมอวดนะเนียนที่ไปด้วยผมก็ไม่ได้บอกนะ แต่พูดจริงด้วยเชเดชะบุญต่อหน้าพระพุทธเจ้าเลยไม่ได้มาโอ้มาอวดนี่คือเล่าให้ฟัง ไม่ฉันจริงๆเลย ใช่
อาหารเป็นไงอาจารย์อิ่มดีไหม
วันนั้นมา3 วันยังไม่หิวข้าวเลย ใช่ จะบอก3 วันก็ไม่หิว